สวัสดีครับพบกับรายการ Living Life นะครับกับผมประวิทย์ ศรีวริศนะครับวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวกันครับพระธรรมเยเรมีย์ครับ บทที่ สี่สิบเก้า ข้อหนึ่งถึงข้อหกนะครับ
เยเรมีย์บทที่สี่สิบเก้าข้อที่หนึ่งถึงหก
เกี่ยวกับคนอัมโมนพระยาเวห์ตรัสว่า อิสราเอลไม่มีบุตรหรือเขาไม่มีทายาทหรือทำไมพระมินโคมจึงเข้ายึดกาดและให้ประชาชนของท่านไปอยู่ในเมืองทั้งหลายของกาด พระยาเวห์ตรัสว่า เพราะฉะนั้นนี่แน่วันเวลาจะมาถึงเมื่อเราจะทำให้ได้ยินเสียงสัญญาณสงครามสู้กับนครรับบาของคนอัมโมน มันจะกลายเป็นกองซากเมืองที่ร้างเปล่าและชนบทของเมืองนั้นจะถูกเผาเสียด้วยไฟ แล้วอิสราเอลจะเข้ายึดผู้ที่เข้ายึดเขาพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เฮชโบนเอ๋ยจงคร่ำครวญเพราะเมืองไอถูกทิ้งร้างชาวนครรับบาเอ๋ยจงร้องร่ำไร จงเอาผ้ากระสอบคาดเอวไว้จงโอดครวญวิ่งไปวิ่งมาอยู่ภายในกำแพงเพราะพระมินโคมจะต้องถูกกวาดไปเป็นเชลยพร้อมกับปุโรหิตและเจ้านายของมัน บุตรีผู้กลับสัตว์เอ๋ยทำไมเจ้าโอ้อวดถึงบรรดาที่ลุ่มที่ลุ่มของเจ้ามีน้ำไหลผู้วางใจในสมบัติของตนว่าใครจะมาสู้ฉัน พระยาเวห์องค์เจ้านายผู้ทรงเป็นจอมทัพตรัสว่านี่แน่ เราจะนำความสยดสยองมาเหนือเจ้า จากทุกคนที่อยู่รอบตัวเจ้า และเจ้าทุกคนจะถูกขับไล่ออกไปต่อหน้าเขา และจะไม่มีใครรวบรวมคนลี้ภัยได้ แต่ภายหลังเราจะให้คนอัมโมนกลับสู่สภาพเดิมพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ
วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเห็นแก่ตัว และพระเมตตาของพระเจ้านะครับ พระธรรมบทนี้เป็นเยเรมีย์ได้กล่าวโทษพยากรณ์นะครับถึงคนอัมโมนนะครับคนอัมโมนก็อาศัยอยู่ในพื้นที่ด้านตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนนะฮะ แล้วก็ตอนอยู่ทางตอนเหนือของคนโมอับนี่เองนะครับ โมอับอยู่นี่นะครับอัมโมนก็อยู่ข้างบนนะครับในวันนี้พื้นที่ของคนโมคนอัมโมนเนี่ยอยู่ในประเทศจอร์แดนนั่นเองนะครับโดยเมืองหลวงของคนของคนจอร์แดนก็ชื่อก็บอกเลยว่าชื่ออัมมานหรืออัมโมนนี่เอง นะฮะ นั้นคนอัมโมนบ่อยครั้งครับจะมีความขัดแย้งกับคนอิสราเอลนะครับพวกเขาต่อต้านยูดาห์ ในสมัยของเยโฮยาคิมนะครับในสองพงศกษัตริย์บทที่ยี่สิบสี่ข้อสอง และจ้องทำลายคนที่เหลืออยู่ในยูดาห์นะครับหลังจากการล่มสลายของเยรูซาเล็มไปแล้วนะครับ หรือ มีส่วนร่วมในการบุกรุกยูดาห์ในปี หกร้อยยี่สิบ หกร้อยสองนะครับก่อนคริสตกาลนะครับด้วย นี่เป็นภาพรวมของคนอัมโมนนะครับที่มีความเกี่ยวข้องต่อคนยูดาห์นะครับ มาดูกันข้อหนึ่งนะครับ พระเจ้าได้เริ่มยกข้อหานะครับนี่เป็นการยกข้อหากล่าวหานะครับกล่าวโทษคนอัมโมนนะครับว่าพวกเขาเนี่ยเข้าไปยึดครองแผ่นดินเผ่ากาดนะครับ โดยกล่าวถึงชื่อของพระเจ้าประจำชาติของพวกเขาคือพระ มินโครมครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนคนอัมโมนนะครับ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในนามของพระโมเลกนะครับ ที่นมัสการนมัสการนมัสการแบบนี้ต้อง เผาลูกถวายนะครับ พระโมเลกนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นการสะท้อนความคิด ที่ มรดกที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนอิสราเอลนะครับใช้การไม่ได้แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเผ่าของทางตอนเหนือนะครับจะถูกยึดไปแล้วนะครับจากที่รักปิเลเซอร์นะครับที่สามนะครับซึ่งยึดครองไป แต่แผ่นดินของพวกเขาก็ยังเป็นของพวกเขา เป็นมรดกของลูกหลานของพวกเขา งั้นอัมโมนจะมาอ้างสิทธิ์ว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่ดินแดนของคนอิสราเอลแล้วมันเป็นดินแดนของฉันฉันยึดมา งั้นคนอัมโมนฉวยโอกาสนะครับที่ประเทศกำลังอ่อนแอรุกรานเข้าไปในอาณาเขตของเผ่ากาดยึดมาไว้เป็นของตัวเอง แต่ผู้เผยพระวจนะนะครับก็กล่าวว่าพระเจ้าทรงสงวนที่นี้ไว้ให้ลูกหลานของคนอิสราเอล และจะนำพวกเขากลับไปมรดกแม้ว่าคนซีเรียจะยึดไปก็ตามนะครับ เรายังสามารถกล่าวได้อย่างเดียวกันในวันนี้ครับเมื่อคนของพระเจ้าละทิ้งคนมรดกของพวกเขาไป และไม่ยึดครองเหนือสิ่งเหล่านั้น ภายใต้พระสัญญาใหม่ผู้เชื่อจะกลับไปมีมรดกแห่งสันติสุขอำนาจและความรักในพระเยซูคริสต์เจ้าอีกครั้ง นี่เป็นมรดกที่ได้ครอบครองจริงๆที่พระเจ้าให้กับเรา แม้ว่าจะถูกเสียไปบ้างนะ สุดท้ายพระเยซูจะนำสิ่งเหล่านั้นกลับมาหาเราเอง นั้นตอนนี้ก็เหมือนกันครับโมอัมโมนจะมาอ้างสิทธิ์ในดินแดนว่ายึดครองมาเรียบร้อยไม่ได้ แน่นอนครับเมื่อกล่าวถึงข้อกล่าวหาเสร็จครับ ในข้อที่สองข้อที่สามครับ วันแห่งการพิพากษาก็มาถึง วันแห่งการพิพากษามาถึงครับด้วยการเข้ายึดครองดินแดนที่ไม่ใช่เป็นของตนโดยไม่คำนึงถึงพระเจ้านะครับพระเจ้าจึงทรงให้ได้ยินเสียงสัญญาณของสงครามเกิดขึ้นครับ พระองค์สัญญาว่าหายนะแบบเดียวกันที่เกิดขึ้นกับยูดาห์ จะมาถึงคนอัมโมนด้วย เมืองใหญ่อย่างรับบาครับจะกลายเป็นซากเมืองที่เป็น ที่ร้างเปล่า และวันหนึ่งครับอิสราเอลจะถือครองดินแดนทางตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนด้วย คนอัมโมนครับ จะไม่เพียงแค่ยึดครองดินแดนและผู้คนเท่านั้นแต่พระประจำชาติอย่างเมงโคนและปุโรหิตจะถูกกวาดต้อนไปด้วย นะครับเป็นที่เข้าใจได้ว่าเมื่อชาติใดชาติหนึ่งชนะสงคราม รูปเคารพของประเทศของผู้ชนะ นะครับจะมีอำนาจเหนือกว่า รูปเคารพของพระของผู้แพ้เสมอ ดังนั้นเมื่อบาบิโลนชนะคนอัมโมนแล้วเขาเขาก็จะอ้างว่าพระของบาบิโลนมีอำนาจเหนือกว่า ดังนั้นเมื่อเขาเอาชนะคนยูดาห์เขาจะไม่สามารถพูดแบบนี้ต่อเหนือคนยูดาห์ได้ เพราะนี่เป็นพระประสงค์ของพระยาเวห์ครับที่จะให้คนบาบิโลนนะมาเป็นเพียงแค่ผู้ปฏิบัติ ของพระยาเวห์นะครับมาทำตามพระประสงค์ของพระองค์ เพราะพระองค์เนี่ย ยิ่งใหญ่กว่าพระประจำชาติทั่วๆไป ทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ พระเหนือพระเหนือแผ่นดินโลกนี้ เราจึงเห็นไม่เราจึงไม่เห็นภาพของของการบันทึกของพระคัมภีร์ว่า พระของพระอื่นๆเหนือกว่าพระยาเวห์ไม่มี พระ ของคนบาบิโลนเหนือกว่าพระอัมโมน ในข้อสี่ถึงข้อหกครับบรรยายถึงภาพของการเนรเทศและพระสัญญาแห่งพระเมตตาที่จะมาเหนือคนอัมโมน คนอัมโมนครับเชื่อมั่นในภูมิประเทศของเขาว่าจะป้องกันพวกเขาจากการโจมตีของคนบาบิโลนได้ นั่นเป็นความเชื่ออย่างผิดๆนะครับ ว่าพวกเขาภูมิประเทศของพวกเขาหรือแม้แต่เชื่อมั่นในทรัพย์สมบัติของตัวเองนะครับ สิ่งนั้นไม่เป็นไม่สามารถช่วยกู้เขาได้ในวันแห่งการพิพากษาที่จะมาถึง เมื่อวันพิพากษามาถึงครับความสยดสยองก็มาด้วย การถูกเนรเทศก็มา การขับไล่ออกจากแผ่นดินก็ตามมา และอีกไม่กี่ร้อยปีครับคนอาระเบียนะครับ ก็จะเข้ามายึดครองดินแดนโมอับอัมโมนและเอโดม ซึ่งเป็นเขตด้านด้านใต้ของคนยูดาห์นะครับ ที่จะก่อตั้งอาณาจักรนาบาเทียนนะครับหรืออาณาจักรของคนอาหรับนี่เอง แม้จะมีการกล่าวโทษถึงการพิพากษานะครับ อยู่ในขณะนั้นนะครับ พระเจ้าก็มีพระเมตตาด้วยนะครับมีพระสัญญาแห่งการรื้อฟื้นให้กับคนอัมโมนด้วยเช่นกัน ซึ่งจะเกิดขึ้นในยุคสมัยของพระราชาเปอร์เซียนะครับ ก็คือไซรัสนั่นเองนะครับ มอร์แกนนะครับได้กล่าวถึงว่าพระองค์ทรงมีพระประสงค์สูงสุด ของการสำแดงพระพิโรธ ในการสำแดงในการพิพากษานั้นก็จะมีการรื้อฟื้นด้วย ไม่ใช่เฉพาะกับคนอิสราเอลเท่านั้นนะแต่จะมีบรรดาประชาชาติที่รอบข้างด้วย มีการปรากฏที่ว่านะครับเป็นปรากฏการณ์ที่ว่ามีบางประเทศครับไม่ไม่มีการพยากรณ์ถึงการรื้อฟื้นให้กับชนชาติเหล่านั้น ได้บ่งบอกถึงความเป็นไปได้ครับอันน่าสยดสยองที่เกิดขึ้นกับพวกเขานะครับที่ต่อต้านต่อพระองค์ ที่ต่อต้านพระเมตตาของพระเจ้า และการพิพากษาของพระองค์ดังนั้นจึงไม่มีโอกาสแห่งการรื้อฟื้นเลย ชาติบางชาติก็อย่างที่บอกนะครับไม่ได้มีการรื้อฟื้นเพราะอะไรเพราะเขาต่อต้านพระเจ้าจนถึงที่สุดนั่นเอง วันนี้เลย มาชวนคิดนะครับ เมื่อเวลาที่เราประสบความทุกข์ยากมากๆในชีวิตนะครับ ท่านมีสิ่งใดที่ช่วยท่านมองเห็นพระเมตตาของพระเจ้า ในท่ามกลางช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากนั้นได้บ้าง นะครับ ตอนนี้นะครับเวลาที่เราอ่านตอนนี้ปุ๊บโอ้ยมีแต่การพิพากษามีแต่การพิพากษามีแต่การพิพากษาแต่จริงๆแล้วมันแฝงไว้ด้วยความเมตตาของพระเจ้าด้วยนะ อย่าพยายามต่อต้านลุกขึ้นพยายามต่อต้านหรือกล่าวโทษพระเจ้าโอ้ยพระเจ้าไม่ดีพระเจ้าไม่ดีทำไมพระเจ้าดีทำไมฉันต้องทุกข์ยากด้วย ใจเย็นพี่น้อง ลองมองเข้าไปให้ดีครับในความทุกข์ยากมีพระเมตตาของพระเจ้าโอ้ยขอบคุณพระเจ้านะที่ไม่ต้องทุกข์ไปมากกว่านี้จนลุกขึ้นไม่ได้ นั้นคนอัมโมนก็เห็นนะครับไม่ได้ลุกขึ้นต่อกรพระเจ้าจนถึงที่สุดเหมือนชนชาติบางชนชาตินะครับที่ไม่มี การรื้อฟื้นให้เลย หายไปทั้งชนชาติก็มี วันนี้ครับพี่น้อง ประสบความทุกข์ยากอย่าเพิ่งบ่นต่อว่าพระเจ้าอย่าเพิ่งชี้หน้าพระเจ้า แต่ถามตัวเองครับมองให้เห็นครับว่า มีพระเมตตา อยู่ในท่ามกลางความทุกข์ยากอย่างไร และท่านเองจะได้รับการรื้อฟื้นอีกครั้งหนึ่งครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันไหมครับ พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ครับ ในท่ามกลางหายนะในท่ามกลางความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันนี้ ขอเปิดตาใจครับพวกเราได้เห็นว่ามีพระเมตตามีความรักของพระองค์ แอบซ่อนอยู่ ซ่อนอยู่ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน เปิดตาใจครับพวกเราได้เห็นสิ่งนั้นด้วยเถอะครับ เพื่อข้าพงหลายเองจะสรรเสริญพระเจ้าในท่ามกลางความทุกข์ยากได้ ขอบคุณพระองค์ครับที่ทรงเมตตาและความรักมั่นคงไม่เคยหยุดยั้งต่อชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายเสมอ ขอบคุณในความสัตย์ซื่อของพระองค์ สรรเสริญพระเจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ฝากนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม CGNTV นะครับเพื่อรับพระพรแบบนี้ต่อไปทุกๆวันแล้วก็แบ่งปันพระพรนี้ไปให้กับผู้คนมากมายนะครับช่วยคอมเมนต์นะครับเพื่อจะมีโอกาสได้แบ่งปันหรือตอบคำถามที่ผมถามไปนะครับว่าท่านเองได้รับพระพรหรือได้เรียนรู้อะไรบ้างเพื่อจะเป็นพระพรเป็นข้อคิดที่ดีนะครับให้กับผู้อื่นด้วยนะครับขอบคุณนะครับ